สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับนั่นมีรถเข้าใหม่นะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับตัวนี้ก็มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับแต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับก็ขายตามสภาพนี้เลยครับยางสวยสี่เส้นนะครับ ราคาเพียงนะครับหนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับอุปกรณ์ก็จะมีใบมีดดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพรวนนะครับสี่ใบนะครับราคาเบาๆครับย่อมเยานะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับอ่าแต่ชุดโอนไม่มีนะครับ รถพร้อมใช้งานครับเพิ่งมาถึงนะครับก็รถมาจากทางอำเภอท่าลี่นะครับจังหวัดเลยนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับรีวิวการทำงานทดสอบระบบให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับใครที่สนใจนะครับรถจอดอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาทดสอบระบบรถนะครับพร้อมวางเงินมัดจำได้นะครับตัวนี้ก็มัดจำแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนที่เหลือก็จ่ายหน้าบ้านนะครับ อ่ะ อันนี้ขายก่อนปรับสภาพนะครับ อ่ะไปเลย เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ เปิดในราคา ย่อมเยาครับวันนี้นะครับ ที่จริงสามสิบสี่แรงมีสองคันนะครับอันนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันแล้ว เป็นเครื่องยนต์ขนาดนะครับสามสูบนะครับสองเพลาโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อครับตัวนี้นะครับก็เป็นสามสิบสี่แรงม้าครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ power นะครับระบบเกียร์นะครับจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าครับสี่เกียร์ถอยหลัง นะครับสามสิบสี่แรงม้า ก็เป็นรถ เจ้าคุณปู่ครับที่ทนมากๆนะครับรถรุ่นนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับรถน่าจะจดทะเบียนในปีห้าหนึ่งหรือห้าสองนะครับเพราะว่ายังไม่ทันได้ดูเล่มนะครับรถเพิ่งเข้า นะครับ อัตราการเผาไหม้นะครับในรอบที่สูงนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับควันไม่ไหล เสียงเครื่องเสียงเฟืองท้ายเงียบครับ ก็ขายกันตามสภาพนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับตัวนี้ส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลนะครับสำหรับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับตัวนี้ เล่มทะเบียนเอกสารนะครับพร้อมนะครับไม่มีชุดโอนนะครับ อ่ะดูระบบโฟวินนะครับ เกียร์หนึ่งครับเกียร์ไม่หลุดไม่ดอนนะครับเกียร์สองครับ เกียร์สามครับ เกียร์สี่ครับ อ่ะนะครับพูดถึงระบบของยางนะครับเรื่องของยางเนี่ยตัวนี้สภาพยางก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดอกยังสูงๆอยู่เลยนะครับท่านใดที่ ต้องการรถเอาไว้ใช้คุ้มๆนะครับมีงบน้อยๆนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดครับสามสิบสี่แรงม้าเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ปลายปัดทำงานปกติครับ ดูดูเครื่องกับเปิดหม้อน้ำหน่อย นะครับคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับคอนคลัตช์ยังเดิมนะครับยางดอกยางยังสูงอยู่เลยนะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นรอ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมงนะครับความร้อนขึ้นปกตินะครับชุดห้องโดยสารสวยนะครับ อ่า เครื่องนะครับ ดูน้ำครับ น้ำไม่ดันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังครับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ